ครับสวัสดีครับมาพบกับผมมูลพ่ออีกแล้วนะครับมื้อนี้ผมก็จะมาแชร์เทคนิคครับการตั้งเพจหรือกะราคาการตัดนะครับ ตัด ตั้งเพจนะครับโอเคเรามาเริ่มกันเลยบ่เสียเวลา นะครับสิ่งที่เราจะตัดก็คือ นี่ครับลูกหมูใบบางนะครับใบมิลหนึ่งนะครับ เรามาเริ่มกันเลยเดี๋ยวผมจะตัดเทปวิธีการตัดนะครับ ให้ทุกคนนะครับตาม การตัดนะครับตัดปุ๊บอ่ะเราบ่ต้องตัดขาดปานใดก็ได้ครับเราก็หักออก นี่นะครับผมมันก็จะหักอย่างนี้ครับบ่ต้องไปตัดจนขาดนะครับแต่ตัดจนขาดเนี่ย โอกาสที่ลูกหมูจะดีดนะครับมีสูงมากเลยนะครับแต่การเทคนิคการตัดนะครับ อย่าตัดหั่นทางนี้นะครับอย่าตัดหั่นให้สะเก็ดไฟฟงไปทางหน้านะครับให้ตัดให้สะเก็ดไฟนะครับฟงมาทางข้างมาหาเรานะมันจะบ่ดีดนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอตัวตัดแป๊บหนึ่งนะครับ
เหี้ยนิวโฟ <laughs> ตัดขึ้นนะครับอาจารย์ เองเรามาใกล้ เต็มขาผมเลยนะครับนะ
โอเคตอบไป นั่นแหละครับหลังจากที่เราตัดแล้วนะครับเราก็ทำการนะครับปลอดน้ำใส่เบิ่งนะครับนี่เห็นไหมมันก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม แผ่นเพจนี้ครับ สนิมอยากกินแหน่จักหน่อยครับบ่เป็นหยังนะครับทำการเสียมเลยโอเค ผมก็จะทำการเสียมนะครับมื้อนี้ผมก็มาแชร์เทคนิคการตัดซื่อๆนะครับ บ่เป็นหยังดอกผมเป็นห่วงนะครับเวลาคนตัดนะครับนะ เบิ่งทำการนะ ส่วนมากนะครับเวลาคนตัดคนจะหั่นทางนี้นะครับซึ่งมันผิดนะครับอย่าไปหั่นทางนี้นะครับหั่นทางนี้นะครับโอกาสดีดนี่ แทบจะเป็นร้อยนะครับ นี่ตัดจั่งใดก็ดีดแน่นอนถ้าคนตัดบ่เป็นเวลาเขาตัดลงเลิกลงเลิกนะครับผมลูกหมูเฮานี่ ตัวท้องตัวนี้นะครับมันก็จะดะแม่นบ่ล่ะดะปึ๊บ มันก็จะเฮ็ดให้มันบิดเฮามันบ่ขาดนี่เฮาก็จะบิดเข้าบิดเข้ามันจะเฮ็ดให้ใบมันบิดแล้วมันก็จะดีดแป้งนะครับ ลักษณะการตัดเราก็เลยต้องตัด แบบนี้นะครับ ครับผมมาหา ครับผม นะครับเนาะเข้ากับทำการดึงเข้ามาหาเจ้าของนะครับเนาะโอเคคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรครับผมก็จะเสียมแผ่นเพจแล้วนะครับ แล้วเราพางบ้างแผ่นเพจ คลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรซ้ำนี่แหละ